สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับ พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องกุ๊กบ้านนอกนะครับทุกคน วันนี้สิ่งที่รอคอยมานาน วันนี้ก็ถือได้มาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็ได้พิมพ์มาเรียบร้อยนะครับทุกคน ดีใจสุดๆเลยนะครับ ผมโชคดีที่ไม่ได้ขอหลายครั้งนะทุกคน ไม่ได้ขอหนึ่งสองสามสี่ครั้งนะ ส่งข้อมูลไปครั้งเดียว YouTube ก็ส่งมาให้เลยนะครับ คุณโชคดีมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้พิมพ์มาเรียบร้อยนะครับทุกคน ทุกๆติดตาม ทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกคน คอมเมนต์มาได้นะครับ มีอะไรแก้ไขก็จะได้แก้ไขนะครับทุกคน บางสิ่งบางอย่างไม่รู้ ไม่รู้ทำชอบไม่ไม่มีการปรึกษาไม่มีใครสอนหาความรู้เอาเองนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วแล้วก็ได้พิมพ์มาเรียบร้อยนะครับทุกคนเหลือแต่เชื่อมต่อข้างในจะมีรหัสอยู่หกตัวนะครับต้องเชื่อมต่อกับเลขบัญชีธนาคารของเรานะทุกคน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับทุกคนใครอยากจะเปิดช่อง YouTube ทำช่อง YouTube ก็ทำลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันนะทุกคนสักวันหนึ่งมันจะผ่านเกณฑ์เองเลยนะครับ ผมก็แรกๆอ่ะ เปิดช่องมา ไม่มีคนติดตามเลยนะครับทุกคนบอกน้องๆเขาที่ทำงาน ติดตามช่องกูหน่อย บอกคนนู้นติดตามช่องกูหน่อย บอกคนนี้ติดตามช่องกูหน่อย <laughs> สุดท้ายก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับทุกคน เหลือแต่ทำคลิป เหลือแต่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ต่อไปนี้ก็ ได้พิมพ์มานี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน <laughs> ดีใจสุดๆการที่ถ่ายคลิปก็จะมีเวลาน้อยหน่อยนะทุกคนทำงานมาด้วยทำงานมาด้วยถ่ายคลิปไปด้วย บางทีงานเยอะก็ไม่มีเวลาถ่ายได้อารมณ์บ้างไม่ได้อารมณ์บ้างนะทุกคน บางทีเราจะถ่ายเราจะซื้อวัตถุดิบเองก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยบางทีทำข้าวพนักงานที่ร้านนี่ก็ถ่ายลงไปด้วยเราเป็นช่องเล็กนะครับ ขอบคุณอีกขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนึงห้าพันกว่าคนที่ติดตามนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน จะอ่านแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับทุกคน วันนี้ก็ดีใจสุดๆสิ้นสุดแล้วที่รอคอยนะครับได้พิมพ์มาเรียบร้อย ดีใจสุดๆต่อไปนี้ก็จะทำคลิปออกมาดีๆนะครับทุกคนก็มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ช่องกุ๊กบ้านนอกนี่ก็ทำเกี่ยวกับพวกอาหารนะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ร้านอาหารใช่ไหม ทำอาหารทุกวันแบ่งความรู้กันได้ก็แบ่งปันกันไปทุกคน วันนี้ก็ ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ดีใจที่สุดแล้วล่ะได้พิมพ์มาแล้ว สวัสดีครับขอบใจ